ก่อนออกจากบ้านชายหนุ่มมักจะวางไส้ดินสอไว้หน้าประตูห้องเสมอ แต่ครั้งนี้ไส้ดินสอนั้นกลับหักเป็นสองท่อนเขารู้ทันทีว่ามีใครบางคนแอบเข้ามาในห้อง เมื่อกลับมาถึงเขาเห็นยมทูตกำลังพูดคุยกับเขา แต่ไม่มีใครมองเห็นนอกจากตัวเขาเอง และเขาไม่กล้าพูดอะไรเลย เพราะมีกลุ่มตำรวจลับเฝ้าดูหากพวกเขาเห็นว่าเขาคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็นจะยิ่งตอกย้ำว่าเขาคือฆาตกร ที่จริงแล้วเขามีสมุดต้องสาปใครถูกเขียนชื่อจะตายทันทีด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ตำรวจได้แอบเฝ้าติดตามเขามานานกว่า2 สัปดาห์ แต่ตลอดเวลานั้นเขาไม่เคยมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยเลย ดูเหมือนเขาจะหลุดพ้นจากความสงสัยแล้ว แต่มีนักสืบคนหนึ่งที่ยังเชื่อว่าเขาคือฆาตกร เพราะตั้งแต่วันที่ตำรวจเริ่มสอดแนมการฆ่าก็หยุดลงทันที ซึ่งสำหรับนักสืบแล้วนั่นยิ่งน่าสงสัย ในขณะที่ตำรวจเตรียมจะจับกุมเขากลับถูกขัดจังหวะด้วยข่าวด่วนทางโทรทัศน์ มีคนเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันอีกแล้ว แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายนั้นคือกับดักภายในถุงขนมเขาซ่อนโทรศัพท์และปากกาเอาไว้ขณะทำทีว่าเคี้ยวมันฝรั่งเขาได้ลอบเขียนชื่อของเจ้าหน้าที่คอร์รัปชันคนหนึ่งลงในสมุด ไม่กี่วินาทีต่อมาชายคนนั้นก็ล้มลงเสียชีวิตตำรวจช็อกแผนที่วางไว้พังทลายในพริบตา ในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่นหญิงปริศนาโทรมาเผยว่าเธอรู้ความจริงและมีวิธีให้เขาสารภาพเพราะสามีตำรวจของเธอเสียชีวิตระหว่างสืบคดีฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเธอจึงกลับมาเพื่อล้างแค้นเธอลักพาตัวแฟนเขาแล้วบังคับให้เขาเขียนชื่อเธอลงสมุดแต่ชายหนุ่มกลับทำหน้าซื่อเหมือนไม่รู้อะไรเลยผู้บัญชาการตำรวจเกรงว่าเธอจะทำร้ายตัวประกันจึงสั่งให้ส่งกำลังเข้าไปช่วยทันทีพอเสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นแฟนสาวของเขาได้จังหวะหลบหนีออกมาทำให้หญิงคนนั้นตกใจจนลั่นไกยิงปืนหลายนัดและด้วยความสับสนเธอเผลอยิงโดนแฟนสาวเสียชีวิตเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิดเธอจึงหันปืนเข้าหาตัวเองและจบชีวิตลงเธอไม่รู้เลยว่าทั้งหมดคือแผนที่เขาวางไว้ล่วงหน้าเขารู้ว่าเธอจะกลับมาแก้แค้นจึงค้นชื่อจริงและเขียนวิธีตายของเธอลงในสมุดเรียบร้อยแล้วให้เธอฆ่าแฟนสาวของเขาโดยไม่ตั้งใจก่อนจบชีวิตด้วยความรู้สึกผิดฉากสลดครั้งนั้นลบล้างข้อสงสัยทั้งหมดและทำให้เขาได้รับความเห็นใจจากสังคมแฟนสาวที่ตายก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของเขาขณะเขาคิดว่าเรื่องทุกอย่างจบลงอย่างสมบูรณ์แบบนักสืบก็ปรากฏตัวพร้อมถือถุงมันฝรั่งในมือความลับของเขาถูกเปิดเผยแม้นักสืบยังไม่มีหลักฐานและยังไม่แจ้งผู้บังคับบัญชาแต่สิ่งหนึ่งแน่นอนเกมจิตวิทยานี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น